สวัสดียามเช้าค่ะ หิมะตก ตกได้ทั้งมื้อทั้งเว็นโอ้ย หนาวพี่น้อง เราจะไปโรงเรียนกัน แม่และลูก หนาวคักหนาวแน่ แต่เห็นเป็นน้ำแข็งเนาะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้หิมะมา ตกมาใส่บัดนี้ ลื่นนั่นแล้วบัดนี้ ทั้งแม่ทั้งลูกเมื่อกี้พี่น้องค่ะ โอ้ยปวดขาเลยบัดนี้ โอ้ย <coughs> นี่น่าล้มกับแม่เมื่อกี้พี่น้องค่ะ ไปลูกไป ส่วนคนทำงานเขาก็ทำงานไป นั่นเห็นบ่นั่น ทำงานก่อสร้างหน้าหนาวหน้าหิมะเขาก็ทำ วินล้มบัดนี้พี่น้อง โอ้ยเนาะ ระบมหมดล่ะบัดนี้ทั้งแม่ทั้งลูก เมื่อกี้ก็ลีน่ากับแม่บัดที่นี่แม่นวินก็ล้มโอ้ยพี่น้องลื่นมากค่ะ เพราะข้างใต้มันเป็นน้ำแข็งเนาะ โอ้ย ไปลูกไป หนาวพี่น้องทั้งหนาวทั้งลื่น <laughs> เดินไปโรงเรียนบัดนี้โอ้ย ต้องย่างช้าๆเอาถ้าล้ม ปากแตกหัวแตกมานี่ยาก แม่ต่ายจำได้ ฤดูนี่ล่ะ ตอนคลอดแม่นวินโอ้ย ไปไสมาไสยาก <coughs> ถนนก็ลื่น ขับรถเร็วก็บ่ได้ไปโรงพยาบาล โอ้ย พี่น้องค่ะ <laughs> ชีวิต <laughs> แต่เราผ่าน มาได้แล้วเนาะเนาะจ้ะ โอ้ย หนาวพี่น้องบัดนี้ บัดที่นี่เอาปัจจุบัน <laughs> บ่ให้ล้มหัวแตกเท่านั้นแล้ว ช่วงนั้น ฤดูหนาวนี่พี่น้องค่ะ โอเคเนาะจ้า สวัสดีเด้อจ้า ตายเลิกหนึ่งชั่วโมง เนาะจ้ะเนาะ ก่อนเวลามื้อนี้ ก็เลยไปซื้อแอม อิหยังเฮามาดูกันพี่น้อง แอมแม่ต่ายจะห่อเนาะจ้ะ แล้วก็จะออกไปรับลูกจ้ะ ใครอยู่พี่น้อง <coughs> แอม ได้เลิกหนึ่งชั่วโมงก่อนเวลาหมู่ก็ได้แอม แวะซื้อของอยู่อั่น อยู่ร้านอีกาน่ะพี่น้อง ร้านสวีเดนน่ะอีกา แล้วก็ จะห่อไว้ก่อน ก่อนเด็กน้อยเห็น เดี๋ยวมันจะ ละลายเนาะจ้ะ คนอื่นดีใจปานยังเลิกกันหนึ่งชั่วโมงก่อนเวลาพี่น้อง <laughs> แม่ไต้ก็ดีใจคือกัน แต่แม่ไต้บอกว่าเอ้าเธอเลิกหนึ่งเวลาก่อนชั่วโมง ช่วงนี้ลูกกำลังกินอ่าอิหยังเกาะขนมปังอยู่โรงเรียนอยู่ <laughs> เพื่อนเขาก็ จะไปเฮ็ดแนวอื่นน่ะเนาะเพื่อนๆในห้อง <laughs> แม่ต่ายบอกว่าฉันฉันจะไปซื้อ ซื้ออันนี้ ซื้อของอยู่ร้านอีกาแล้วฉันน่ะจังจังจะแวะไปรับลูก <laughs> เพื่อนก็เลยบอกว่าโอ้ยเวลาของเธอนี่คงสิบ่มีหมดจักเทื่อเนาะว่าซั่นหนูก็เลยบอกว่าบ่หมดจักเทื่อดอก <laughs> หนูจะเอาเนี่ยบอกกับเด็กน้อยว่าอันนี้มาจากท่านผู้ชมเด้อจ้ะเด้อ นี่ให้เด็กน้อย เขาได้ดีใจ <laughs> ถ้าไปซื้อกับเขาเดี๋ยวเขาก็เขาก็จะรู้ว่าแม่ซื้อให้จั่งซี้เนาะอันนี้ก็จะ แม่ต่ายก็จะบอกว่าอันนี้เป็นของจากท่านผู้ชมให้เด็กๆเนาะจ้ะ เด็กๆไปโรงเรียนแม่ต่ายก็ไปโรงเรียนมาเลิกหนึ่งชั่วโมงเอ่อก่อน ก่อนเวลาเอ่อเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวอีกจักหน่อยแม่ต่ายก็จะออกไปรับลูกจ้ะพอดีละ เก็บอันนี้ก่อนพี่น้องค่ะ เอาเนี่ยพี่ท่านผู้ชมเบิ่งหนูอันนั้นแช่ถั่วนี่ไว้เมื่อคืนนี่พี่น้อง นี่แช่ข้ามคืนเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ อืมเดี๋ยวหนูจะเอาไปต้มอีกจักหน่อย พุ่นละยามลูกเขามาบ้านก่อนแล้วจังต้ม ถ้าต้มเดี๋ยวนี้ก็จะปิดเตาวิ่งไปรับลูกอีกได้อพี่น้อง <laughs> ยังว่าอีหยังเฮ็ดก็ต้องเป็นเวลาเวลาเวลาละหมุนไปเร็วเร็วพี่น้องค่ะโอเคเนาะจ้าเดี๋ยวค่อยเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ <coughs> อยู่นี่นะคะ เมนวินทำไมบอกอยู่ เมนวิน
Kan, mamma.
ยอ
Men det kan.
ไอ้ก็กวนน้องโอ้ย
Men har träden.
ไอ้ว่าน้องอันเดินไปเร็วเท่าไอ้ว่าสั่น <laughs> น้อง อ่าเห็นบ่น่ะจมให้ไอ้แล้วบัดนี้ <laughs> น่ะ โอ้ยหนูก็อย่าไปด่าเขาดิ Dansa balett ให้ดูพี่น้องลีนาไปเต้นระบำบัลเล่ต์ กูถามว่าลีนามักเต้นบัลเล่ต์บ่แม่ตายก็เลยว่าเออลี นา
Men vill också dansa balett, mamma.
<laughs> ลีนาเขามักเต้นบัลเล่ต์ตามสไตล์เขา
Titta, mamma, jag kan!
ถ้าเขาอารมณ์ดีก็จะได้ดูเขาเต้น
Jag kan, mamma, jag kan!
พยายามมันบัล เล่ต์เหรอ คุณน่ะบุ้ยคุณน่ะบุ้ย
Jag kan, mamma, jag kan!
อื ม เมนวินอกสดันซะ อืมเอา
Nu är Evelinas tur.
เอาโอ้โหโหโหพี่น้อง
Nej.
นั่งเฮ็ดเองพี่น้องหัวสิบ่ลมแตกอุ้ยคุณน่ะ street dance också อ้าโถ ออกกำลังกายโอ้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 เซ
Titta här, mamma.
นี่ของลีน่า แล้วนี่นะ
Jag inte potatis.
หนูไม่เอาเหรอ ลีน่าบ่เอามันมาสั่นนั่น ของเมลวิน
Tack så mycket.
เอาลูกกินเอา
Tack så mycket.
Inte morot. Inte morot.
Men då behöver inte du äta den.
Kan du få,
Så.
kan du få kniv till mig?
Du ska få kniv.
Mm.
Inte broccoli.
Så, ska jag hjälpa dig?
Ja.
Ska jag hjälpa dig? Eller du gör själv?
Ja, mamma.
Så, ทำเองไหมลูก
Mm.
อืม
Inte så.
Jag ska kniven. Um, kanske inte. Jag kan, mamma.
Så jag gör.
Jag kan.
อืมเก่งมากเลยลูก Duktigt แมนวินนีน่ะ สวัสดีด้วยจ้า
Oj.
กระเด็นเมดแบบนี้
Mamma. Jag ska hämta morot, mamma.
เด็กหน่อยเขาทำเองอยู่แต่มัน มันจะเปื้อนแน่นอนจ้ะเนาะมือเขายังบ่นั่น
Oj!
สอง
Tack så mycket, mamma.
อาพันบีฟ
Tack så mycket, mamma.
Varsågod เมลวิน ไม่เป็นไรลูก ก็ hjälpa dig นี่นะ
Mm.
Nej, jag kan inte.
อืมนี่น่ะมากินเนื้อ สอง เสียงแม่ไตต้มถั่วอยู่จ้ะ Varsågod.
Inte potatis.
Ät vad du vill ha. Om du vill ha kött, du äter kött. Om du vill ha potatis, du äter potatis.
Äter kött. Inte potatis.
Ät vad du vill ha.
Jag äter kött.
อืม แม่ตายบอกว่าอยากกินอันใดก็กินบ่อยากกินอันใดก็บ่ต้องกิน
Jag ska äta morot.
Så ขอโทษนะจ๊ะเอาบัดที่นี่ปล่อยให้เด็กหน่อยเขากิน Så varsågod. ฝากลูกไว้กับท่านผู้ชมนี่ล่ะแม่ตายไปสั่งน้ำมูกก่อนพี่น้อง
Mamma, det var smoke, mamma. Det var inte bra. Det brinner.
Eller det är inte blinda. Jag ser, om man lagar mat.
อ๋อ มามา lagar mat.
Ja.
ลีน่าบอกว่าเห็นไหมแม่กำลังทำกับข้าวของแม่อยู่ แม่ต้มถั่ว
We are family.
Ja, we are family. แมนวินบอกว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน We are family เราคือครอบครัว
Inte bärkorg.
โอ้ย หอมแดงของมาม่าอยู่ไหนน้อง
Men vi ska dra gaffel
อืม
till mig.
หอมกะทิ
Mimi.
Va?
Hej då. Kolla där.
Var det bra?
Mm.
นี่แม่ใต้ต้มถั่วนี่พี่ น้อง
Ja, mamma.
ถั่วแบบนี้
Godis!
ว่าจะต้มกินเนาะจ้ะ
Godis!
Där är inga godis.
Nej, det är ärtor.
Det är ärtor, Evelina. Det är ärtor.
Mm.
Inte ärtor. Godis.
Det är ingen godis. Det är ärtor.
Nej, det är godis.
Ärtor.
Ärtor.
God. Ärtor.
Ärtor.
Ja.
ไอ้สอนน้องเว้าภาษา
Godis.
Ärtan.
Godis.
Accent
Ärtan.
Godis.
Ärtan.
ไอ้สะกด
Godis.
Ärtan.
Godis.
Ärtan.
Ska ni äta eller ska ni leka då?
Godis. Lika.
Äta.
Äta.
Oj, då får ni äta upp den först. แก้วกับเฮียพ่อแก้ว
Mamma. Mm.
ลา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 
La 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 la.
Mm.
ลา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  Dricka juice också.
Ja.
Lina.
Mamma.
Ja. Duktig Nina.
My brain is red.
Mm.
Easily crazy. You just
โอ้ยหลายกินช็อตหมดเลยเหรอ
into crazy. It's giant watermelon and the plant water.
Har du ätit upp allt kött? Mm. Duktig.
Inte ha potatis inte.
Nej, du behöver inte äta potatis.
Inte morot.
Har du druckit den?
Ja.
Ja.
Men vi äter det.
Jag har titta.
อ๋อ นีน่าเขาจะไปวาดรูป โอเค Då ska vi säga สวัสดีท่านผู้ชม
Vad är Santoson?
พี่อมาน säg สวัสดีให้ท่านผู้ชม
Vad är Santoson?
ลีนาโกริตา
Nena Coitita.
ไปแล้วเด้อ Kan du säga ไปแล้วเด้อ
Bara blö.
ไปแล้วเด้อ
Bara blö.
Aj, mina magen.
เอา เอาเอาแมนวิน จะกินต่อไหมครับ
Jag har ont i magen.
อันเอาผู้นี้ก็บอกว่าปวดท้องบัดนี้ <laughs> นี่แหละพี่น้อง
Jag har ont i magen, mamma.
ถ้าเฮ็ดคลิปเด็กน้อย <laughs> อันนี้ละจ้าเป็นแบบนี้จ้าหลังไมค์โอเคเนาะจ้าบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
Jag har ont i magen.
Jag säger bye bye.
Bye.
บ๊ายบาย
Bye.